กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกับเฮียตีคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับพี่วัวของเราเหมือนเดิมเนาะกับช่วงเวลาเอ่อหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับวันนี้ก็เอ่อช่วงนี้ก็ขอลงแบบเวลาที่แบบเอ่อยังไงอะเขาเรียกว่าไงเอาเวลาสะดวกแล้วแต่นะเออก็ใครสะดวกเวลาไหนก็ เล่นเวลานั้นเลยเนาะเพื่อนก็ลองดูครับเออก็ไม่ต้องแบบไปเชื่อแบบ อะไรพวกเฮียมากก็ได้นะ <laughs> เออดิสเครดิตตัวเองเฉย <laughs> เออมันก็แบบคือมัน <tsk> ที่เฮียแนะนำไปมันก็คือ เทคนิคหรือว่าแบบแนวทางในการเล่นเฉยๆนะครับใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่เลยแล้วกันเนาะเออมาวันนี้ลองดูกับช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะครับ เออใครยังไม่กดติดตามนะก็อย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับมาใครที่เข้ามาใหม่เนาะเออแล้วก็กลุ่ม Telegram ด้วยนะครับมาอย่าลืมไปกดเข้านะ ไปเริ่มไป หมุนไปมาหมุนไปสิบ สิบรอบแล้ว เออมา เหมือนเดิมครับยังอยู่กับทุนหลักสิบเหมือนเดิมเนาะเพื่อน เออใครสายทุนน้อยใครชื่นชอบก็ หรือใครที่แบบถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยแล้วกันนะครับมาโอ้โหยังไม่โดดนะไปต่อแล้วกันนะครับ เออ อือหือ ลุยลุยลุย มาก็มีเฮียมีปรับสูตรนิดหน่อยเนาะเพื่อนเออก็มีแบบ เล่นให้มันหมดรอบนะครับแล้วก็เอ่อไม้แปดไม้แปดสิบจะเล่นช่วง สามพัน เนาะเออปรับจาก สองพัน เป็น สามพัน นะครับมายังอยู่กันที่ไม้ห้าบาทเหมือนเดิมนะครับลุยต่อเลย ว่ายังไงอื้อหือมาแล้วครับก้อนทองหกก้อนเนาะ ได้อยู่ได้อยู่ เออ เท่าไหร่วะดอกนี้อื้อหือสองร้อยห้าสิบนะครับเออ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆช่วงนี้ก็อาจจะเสียงดังไม่ค่อยได้เนาะเพื่อน มาไม่เป็นไรครับลุยต่อก็ ขอบคุณทุกคนที่แบบ ยังเข้ามาดูนะครับแล้วก็ยังเข้ามาให้กำลังใจกันเหมือนเดิมเนาะยังหนานยังเรียกว่า ไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่นะเออก็แบบบางตาลง <laughs> เออแต่ก่อนนี่โอ้โหขึ้นร้อยขึ้นร้อยตลอดนะช่วงจังหวะพรีเมียร์นะเดี๋ยวนี้แบบ ห้าสิบหกสิบก็หรูหราหมาเห่าแล้วนะ <laughs> มาโดดแล้วครับพี่วัวของเราหืมกว่าจะโดด ว่ายังไงโอ้โหเปิดด้วยส้มไปนะมาตามมาด้วยตามมาด้วยซองแดงแบบนี้ต้องได้แล้วนะ ต้องได้แล้วนะต้องต้องได้แล้วนะยึดขี้สวยครับมาดิถือว่าเปิดได้สวยนะสำหรับคูณสิบแรกของเรานะกับซองแดงนะ เออ โอ้โห เท่าไหร่วะเมื่อกี้ห้าร้อยมั้ง น่าจะใช่ อ่า เดี๋ยวปล่อยมันไหลไปก่อนนะเพื่อนๆ เออ ใจเย็นครับ ใครที่เล่นเกมแบบนี้ต้องใจเย็นๆนะ อย่าไปรีบร้อนเนาะเพื่อน มาห้าร้อยครับดอกนี้ อีกห้ารอบครับ อืม ปกติคือถ้าแบบสูตรเก่าคือเฮียจะแบบกดตัดรอบแล้วก็ไปแบบปรับไม้เลยเนาะเพื่อน อันนี้ก็แบบเล่นให้หมดเลยแล้วกันเนาะ ถือว่าแบบเพิ่มความขี้เกียจของเราเข้าไปอีก <laughs> มา ห้าร้อยก็เล่นที่ไม้ยี่สิบนะครับ อืม โอเค ลุย ลุยไปดี ลุยไปดีว่ายังไง โอ้โห ว่ายังไงล่ะ จะขึ้นพันไหมสำหรับไม้ยี่สิบนี้แล้วโดดหรือเปล่า อื้อหือ ยังไม่โดดนะ มีหมุนนานด้วยนะ เออ ช่วง โอ้โห เวลาแบบนี้นะ ก็คนน่าจะแบบ เอ่อ เลิกงานมาก็แบบ โอ้โห คนน่าจะเล่นเยอะอยู่นะ มา แล้วจังหวะนี้จะโดดไหม โอ้โห ยังไม่โดดด้วย อื้อหือ สิบรอบ เรียบร้อยครับ ไม้ยี่สิบบาทของเรา โอ้โห มาแล้วหกก้อน อุ้ย คิดว่าจะไม่มา โอ้โห เงียบกริบไปเลยนะ ตอนแรกนะ มา สวยๆไปครับเพื่อนๆ ดอกนี้น่าจะหนึ่งพัน เออ อ่า หนึ่งพัน สวยๆไปนะ รวมของเก่าอีกสามร้อยครับ โอ้โห โอเค ก็น่าจะจบรอบนี้น่าจะเหลือถึง เหลือถึงพันอยู่ น่าจะได้ปรับไม้อยู่เนาะ เดี๋ยวเล่นให้หมดก่อนนะ โอเค ไม่มีแถมเลยนะ <laughs> มาปรับไม้เลยแล้วกันเพื่อนๆ กับไม้สี่สิบของเราครับ มาก็เริ่ม เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามทุนเนาะ โอ้ย โอ้ย จะโดดหรือเปล่า มาแล้วครับ ไม้สี่สิบแบบนี้โดดแล้วนะ เอาดี เออ เปิดด้วยประทัดไปเนาะเพื่อน ว่ายังไง ว่ายังไง ขอตรงกลางสามตัว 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 โอ้โห เกือบได้คูณสิบน่ะ ยิดขี้ ไอ้เหี้ยแม่งไหลแรงเกิน เกือบแล้ว เกือบแล้วพี่วัว โอ้โห พี่วัวเกือบให้โชคแล้วนะ อื้อหือ ก็ยังดี โอ้โห แต่เสียดายนะเมื่อกี้ โอ้โห ไหลแรงไปหน่อย เออ ก็ยังดีที่ยังได้เก้าก้อนนะเพื่อน สามแถวสวยๆเลยนะ แบบก้อนทองเพียวๆเลยครับ สามพันหกร้อย นะ ไม่มีแบบติดวงติดวายอะไรมาเลยนะ อ่า โอ้โห สวยๆไปเลยนะครับเพื่อนๆ มา ไปต่อครับ มาลุ้นกันว่าจะถึง ห้าพัน หรือเปล่า ถ้าไม่ถึง ห้าพัน เดี๋ยวเราได้เล่นไม้แปดสิบอยู่นะ ว่ายังไงอีก สิบเก้า รอบครับ ลุยต่อแล้วกัน ไปต่อครับ ไปต่อไม่รอเหมือนเดิมครับ ลุยต่อครับ มาดิ โอ้โห เงียบกริบ เกินไปมากแม่ อุ้ย แล้วจังหวะนี้จะโดดหรือเปล่า อื้อหือ ยังนะ โอเค ก้อนทองมาอีก สี่ร้อยครับ โอ้โห สักนิดนะ สักนิดเถอะ นิดหน่อย ได้ไหม ดอกสุดท้ายแล้ว โดดดอกสุดท้าย โอ้โห เหลือเชื่อว่ะ ปัด ปัด อื้อหือ จะพูดว่าอะไร เออ ช่างมัน ไม่พูดละ <laughs> เหลือเชื่อ มา ขอเก้าก้อนสวยๆไปอีกสักหนึ่งรอบได้ไหม อื้อหือ โอ้โห อันนี้ก็ต้อง โอ้ย รอดไป รอดไป ไม่ค่อยอยากได้เลย ไอ้กล่องทองนี่นะ อื้อหือ ย้ำมาอีกแล้ว โดนแน่นอน โอ้โห ยังรอดอยู่อ่ะเพื่อน มาดิ จังหวะนี้ส้มต้องได้แล้วแหละ ส้มต้องคูณสิบแล้วนะ ก็โอ้โห เชี่ย กำลังจะบอกว่าก็ไม่ได้เลย โอ้โห ได้แถวเดียว เกินไป มา ไม่เป็นไรครับ ไม้แปดสิบดีกว่า เหี้ย อันนี้เกินไปว่ะ เรียบร้อยครับ ไม่เป็นไรครับ ไม้แปดสิบของเราดอกแรกจะโดดเลยหรือเปล่า โอ้โห ไม่โดดนะ ไปต่อครับ อือหือ มาลุ้นกันหน่อยเพื่อนๆ เออ เรียบร้อย โอ้โห มีหมุนนานด้วย ว่ายังไงพี่วัว โอ้โห เชี่ยเงียบกริบ สิบห้ารอบผ่านไป อื้อหือ มาส้มสองร้อยครับ ลุยต่อครับ อีกสิบรอบนะเพื่อน ว่ายังไงครับ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เออ โดดหน่อย ดอกสุดท้าย โอ้โห ดอกสุดท้ายไม่โดดด้วย แต่ก็ยังดี ได้มาอีก สองพัน ครับ น่าจะ ห้าพัน พอดีเพื่อนๆ เออ สวย โอเค มา เรียบร้อยครับ ได้เล่นไม้สองร้อยนะ อื้อหือ กล่องทองมาช่วยชีวิต มา เจอกันหน่อยดิ ไม้สองร้อย ดอกแรกจะโดดเลยหรือเปล่าล่ะ อื้อหือ อย่างนะ มา ไปต่อครับ ไปต่อดอกนี้ก้อนทองมาอีกหกก้อนครับ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ สวยงามครับดอกนี้ มา หนึ่งหมื่นครับ ดอกนี้สวยๆไปเพื่อนๆ หกก้อนครับ กับไม้สองร้อยนะ โอ้โห จริงๆ ถ้าแบบ ถ้าแบบ เอ่อ เป็นแบบเพื่อนๆเล่นก็น่าจะเลิกกันแล้วนะ <laughs> เออ แต่แบบคนอย่างเฮียมันต้องใส่สุดนะเพื่อนๆ ไปต่อครับ อีกสิบห้ารอบนะ อืม จบรอบนี้น่าจะได้เล่นไม้สี่ร้อยอยู่ น่าจะเหลือถึงอยู่ เออ ไป ยื้อกันไป ยื้อกันไป อีกสามรอบ เรียบร้อย โอ้โห โอ้โห ได้อยู่ โอเค หนึ่งหมื่นพอดีเพื่อน โอ้โห เมื่อกี้เหลือ เก้าพัน นะ มา ไม่เป็นไร ได้อยู่เฉียดไปนะ มาไม้สี่ร้อยครับ โอเค ลุยลุย สามสิบรอบเหมือนเดิมนะ โอ้โห เชี่ยเกือบไม่ได้เล่นแล้วเมื่อกี้ มาดิ มาหน่อยดิ เรียบร้อยไหมล่ะ โอ้โห เออ ส่งมาหกร้อย อ่ะ โดนไปแล้วครับ สิบรอบ เรียบร้อยครับ เหลืออยู่ โอเค ดอกนี้กลับมาหมื่นคืนแล้ว โอเค ดอกนี้มาอีก สองพันสามร้อย นะ เอาดิ มาดิ พี่วัว ดอกนี้อีกพันหนึ่งนะ อีกสิบรอบนะเพื่อน ว่ายังไง ว่ายังไงดอกนี้ ว่ายังไงดอกนี้สวยๆนะครับ โดดแล้ว ไม้สี่ร้อย เอาดี เอาดี เข้ามาดิครับ น้องๆ มาดิ น้องๆ ดอกนี้ ซองแดงว่ากันไป ซองแดงว่ากัน โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ย้ำไป ซองแดงย้ำมาดิ โอ้โห ไม่เอา ตัวนี้ไม่เอา เออ สวย มา ดอกนี้ก็ได้ ขอตรงกลางสามตัว ขอตรงกลางสามตัว โอ้โห เชี่ยได้สองตัวว่ะ สองตัวแบบนี้ แต่ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะ เพราะว่าเราเล่นไม้สี่ร้อยนะเพื่อน สองหมื่นต้องมีนะ เออ สองหมื่นเห็นเห็นไป เออ ได้อยู่ครับ สวยอยู่ อีกเก้ารอบเนาะ มา ว่ายังไงล่ะ มานี่ พันสอง มีแถมอีกหรือเปล่า จังหวะนี้จะโดด โดดอีกหนึ่งรอบไปดิ เอาดิ ว่ายังไงล่ะ อือหือ รัตนาว่ายังไง อือหือ ดอกแรกเปิดด้วยประทัดไป เออ จังหวะนี้ซองแดงต้องเข้าแล้วแหละ ซองแดงต้องเข้าแล้ว ซองแดง อื้อหือ เรียบร้อย ส้มก็ได้มา ส้มก็ต้องเข้าแล้ว ส้มก็ต้องเข้า อื้อหือ อะไรก็ไม่เข้าเลยว่ะ อย่ามานะ อย่ามาตัวเดียวนะ เหงาเลยนะ เหงาเลยนะ อื้อหือ ได้เสียว เออ ต้องมาแล้วเลยดอกนี้ โอ้โห เรียบร้อย ไอ้เหี้ย โอ้โห ได้สองพัน เสียชาติเกิดจัดๆ โอ้โห อีกรอบเดียว เรียบร้อยครับเพื่อนๆ โอ้โห เหงาจัดๆนะ โอ้ เสียดายว่ะ ดอกสุดท้ายน่าจะจบคูณสิบสวยๆไปเนาะ ก็เสียดายนะ ไม่เป็นไรนะเพื่อน คลิปนี้ก็น่าจะนานพอละ เออ ก็ฝากไว้ด้วยละกันเนาะ ใครที่แบบเข้ามาใหม่ก็ ชื่นชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะ ไว้เจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ